ตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ปอนด์ครับ ใจสู้สจเปียกอุทัยพบกับโอมาเซเมตจากตุรกี
บึนแข็งแรงมากขึ้นแล้วครับ สมัยนั้นก่อนเนี่ยแม่เดิมพันก้องแกงก้องแกงครับคุณมารุตครับ โอ้โหดูรูปร่างเที่ยวนี้อ้าวครับ นี่หมายถึงว่าเป็นวัตถุดิบชั้นดีครับของสนามมวย
เดินเบียดไปใกล้ๆครับใจสู้
อ่า
แต่ว่าประมาทโอมาไซเมตไม่ได้จริงๆครับของดีครับมีอยู่กับตัวครับนะครับตัดฮุกซ้ายไปครับ ลำตัวของใจสู้ รอบลึกๆครับในรอบรองชนะเลิศอ้าวเสียหลักล้มลงไปครับไม่มีอะไร
ตะเภาด้วยครับ ในฐานะเป็นโปรโมเตอร์ในฐานะที่ปรึกษาของสนามมวยลุมพินีครับ โอ้ยเดินจิ้มหนึ่งสองครับนี่ครับ น่าจะต่อยสากลโอ้ยทิ้งทั้งไหลครับไม่โดนครับผิดหูผิดตาครับรูปร่างของใจสู้สจเปียกอุทัยอ้าว
โอ้โห
อย่าล้มบ่อยนะครับครับ
โอ้โหเอียงครับ
แม่ กระเด็นครับยัก
<laughs>
ยักษ์ยาวตุรกีก็กระเด็นเหมือนกันครับ แม่ว่าโอมาหนาแล้วใหญ่แล้วเจอใจสู้เข้าไปครับ ต่างกันสิบเซนติเมตรครับคุณมนุษย์อ้าวกรรมการไปด้วย
ยัดครับใจสู้ แข้งขวาหวดหนักๆเข้าบริเวณชายโครงครับอ้าวโลใหญ่ๆล้มใหญ่ๆนี่ ล้มแหม่ล้มดีครับล้มไปอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ลุกขึ้นมาโอ้โหลูกนี้จะหวดก้าน
แม่ ร้ายนะครับ ล้มไปน้ำหนักตัวกดทับลงไปทับลงไปความมั่นใจมันจะหายครับดูครับดูครับดูความเก่าครับ โอมาดูความเก่าครับ โอ้ยหักไปลืมติ๊กไว้ล้มกี่ล้มแล้วครับล้มล้มอีกแล้ว ฐานมั่นคงครับอย่าล้มบ่อย ยืนจิกปลายเท้ากดปลายเท้าไว้ดีๆ
โอ้เอาชายโครงรับเลยครับ
ล้มอีกแล้วแม่ ดูที่อาวุธครับอ่า แม่แกหานกล้ามาครับโอมาครับ โดยเจอศอกซ้ายหน้าแม่หนวดเครากระดิกเลยครับ ขวาอีกทีนึงเอา อ้าวล้มอีกแล้ว
โดนไปหนักๆหลายครั้งโอ้โหเจอฮุกซ้ายของโอมาเซเมตครับแม่อย่าซึมครับใจสู้ ต้องระวังเลยนะครับหมัดอันตรายครับนะครับจิ้มลำตัวเปิดการสู้ เดี๋ยวครับเกี่ยวไว้ครับเกี่ยวไว้มานะครับ
เรากำลังยกระดับทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับ รักษาอนุรักษ์พัฒนาต่อยอดครับกับทางช่องแปดนะครับศอกซ้ายหน้าครับเดินจิ้มแล้ว
โอ้โห ปล่อยให้ทางด้านโอมาโอ้โหดูครับแกหมุนและก็กล้าเข้าเลยครับ เพราะว่ารับไปเยอะๆนี่ตัวเองก็มีสิทธิ์ยุบครับอ้าวล้มไปทั้งคู่ ตบฮุกซ้ายครับยังโดนไม่จังโอ้โหแต่จังหวะออกแข้งซ้าย ตบฮุกซ้ายครับโดนไปปลายหมัด พอโอมาออกโอ
โอ้ย
้ย
แล้วนะครับ
ปักศอกเข้าไปครับโอมาเซ
ลมครับดูลีลาครับ ดูลีลาครับ
Blue Corner Turkey ยินดีด้วยนะครับโอมาเซเมตจากประเทศตุรกีครับ